สวัสดีครับทูดีเอฟซีอีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของศึก euro สองพันยี่สิบสี่ นะครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรอบแรกของ euro ที่เยอรมันตอนนี้เข้าสู่ในช่วงรอบน็อกเอาท์นะฮะสิบหก ทีมสุดท้ายรอบแรกผมเชื่อว่า หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยกูหลับดีกว่าไม่อยากดูคู่นี้แต่รอบนี้ พลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นรอบน็อกเอาท์แล้วอีกไม่กี่อึดใจก็จะรู้แล้วนะครับว่าชาติไหนจะเป็นคู่ชิงของศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในประเด็นเหล่านี้นะครับในเรื่องของภาพรวมใครเป็นเต็งเต็งที่เท่าไหร่มีชาติไหนบ้างนะครับรวมถึงม้ามืดที่สอจะได้ลุ้นรวมถึงจอมเซอร์ไพรส์ประจำทัวร์นาเมนต์และความน่าจะเป็นของในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับฟังกันจบเนี่ยอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกันสนับสนุนช่องทางของ Eka Channel ด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรและยังคุยในเรื่องราวของฟุตบอลทีมชาติได้ด้วยนะครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกครับภาพรวมในศึก euro สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ผ่านพ้นในรอบแรกมานะครับ สรุปแล้วนะครับรอบแบ่งกลุ่ม ยี่สิบสี่ ทีมมีทั้งหมด สามสิบหก เกม ได้ทีมเข้ารอบน็อกเอาท์เรียบร้อย สิบหก ทีมนะครับ โดยที่จอร์เจียทีมน้องใหม่ ก็ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นทีมสุดท้ายอัดฝอยทองโปรตุเกสได้อย่างสวยงาม สอง ประตูต่อศูนย์ นั่นหมายความว่ามีทีมดังๆตกรอบกันไปหลายทีมนะครับหลายชาติ อันดับสี่ที่ตกรอบเนี่ยหกทีม ประกอบไปด้วยขี้เมาสกอตแลนด์ แอลเบเนียเซอร์เบีย โปแลนด์ก็ร่วงยูเครนก็ปิ๋ว และเช็กก็ไม่รอดนะครับส่วนในอันดับสามที่ดีที่สุด คะแนนน้อยสุดตกรอบสองทีมนะครับ นั่นคือฮังการี และโครเอเชียของลูก้าโมดริช ฟีฟ่า Ranking อันดับเก้าก็ไม่รอดเช่นกันนะครับโครเอเชียนี่แบบ ต้องไปล้างเครื่องใหม่สร้างทีมกันใหม่ในขณะที่พอพูดถึงอันดับสามดีที่สุดเนี่ยมันนึกถึงทีมโปรดของผมทีมที่ผมเชียร์อย่างอัสซูริอิตาลีถ้าไม่ได้ลูกยิงของซักคันยี่ ในนาทีที่ เก้าสิบบวกแปดเนี่ยบอกเลยว่าอิตาลี กลับบ้านไปแล้วนะครับ โอ้นี่ถือว่าโชคดีมากๆต้องยกนิ้วให้กับริคาโดคาลาฟิโอรีแล้วก็ซักคันยี่เลย ที่ทำให้อิตาลียังมีชื่อ อยู่ใน สิบหก ทีมสุดท้ายเท่ากับว่าตอนนี้นะครับสายบน สายบนนี่เดือดสุดเลยนะฮะ ฝรั่งเศส ต้องเจอกับเบลเยียมใครจะไปรู้ล่ะครับว่าสองชาตินี้จะเจอกัน ฝรั่งเศสกับเบลเยียมไม่ได้เป็นแชมป์กลุ่มก็ต้องมาเจอกันแบบนี้ ยังมีโปรตุเกสกับสโลวีเนีย เยอรมันพบเดนมาร์กและสเปนเจอจอร์เจียเห็นไหมครับว่าในสายบนนี่แบบเดือดสุด ตัวเทพๆตัวท็อปๆอยู่ที่สายบนครับ ซึ่งเจ้าภาพเองก็แบบ ใจตุ้มๆต่อมๆโอ้โหเฮ้ มาอยู่สายบนแล้วสายบนนี่แบบตัวพระกาฬทั้งนั้นเลย ถ้าเยอรมันอยากเข้าชิง ต้องผ่านสเปนในรอบแปดทีมผ่านฝรั่งเศสในรอบตัดเชือก ถ้าฝรั่งเศสอยากจะเข้าชิงต้องผ่านเบลเยียมก่อนของเควินเดอบรอยน์นะครับในรอบสิบหกทีมสุดท้าย และผ่านโปรตุเกสของพี่โดในรอบแปดทีมสุดท้าย หรือผ่านเยอรมันหรือสเปนในรอบรองชนะเลิศคือ กว่าจะไปถึงจุดนัดชิงเนี่ย ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน สายบนนี่คือความยากครับ ยากมาก ทีมไหนที่เข้าชิงบอกเลยว่าพวกเขาก็มีโอกาสในการลุ้นแชมป์เพราะว่าสายล่างเนี่ย สายล่างนี่มันสวนทางกันเลยครับ มีเพียงอังกฤษนะครับที่อยู่ในสายนี้ที่เป็นตัวเต็งมาก่อนหน้านี้นะครับ มีเนเธอร์แลนด์มีอิตาลี แล้วก็ พวกทีมไซส์กลางๆของชาติยุโรป คือบนกับล่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นั่นเลยทำให้ความมันเนี่ยมันจะไปอยู่ที่สายบน ทีนี้มาดูครับโปรแกรมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายใน euro สองพันยี่สิบสี่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ห้าทุ่มนะครับสวิตเซอร์แลนด์เจออิตาลี ตีสองเยอรมันเจ้าภาพพบกับโคนมเดนมาร์ก วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน ห้าทุ่มอังกฤษเจอสโลวาเกียตีสองสเปนพบจอร์เจีย วันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะ ห้าทุ่มฝรั่งเศสเจอเบลเยียมครับและตีสองโปรตุเกส พบกับสโลวีเนีย แล้ววันอังคารที่สองกรกฎาคม ห้าทุ่มโรมาเนียเจอฮอลแลนด์ และตีสองออสเตรียเจอตุรกีครับ ทีนี้ไปดูประเด็นที่สองทีมไหนเป็นเต็งหนึ่งและเต็งอะไรบ้าง เต็งหนึ่งยังคงเป็นพวกพี่ๆนะฮะ สิงโตคำรามอังกฤษของแกเรธ เซาเกต เหลือบมองบรรดาร้านผู้ถูกกฎหมายที่อังกฤษนะครับไม่น่าเชื่อว่าอังกฤษเนี่ยยังคงเป็นเต็งหนึ่งของทัวร์นาเมนต์นะฮะ ทางทางที่ฟอร์มการเล่น ในรอบแรกถือว่าแย่ที่สุดในบรรดาทีมเต็งนะครับแล้วเป็นทีมที่ยังหาจุดที่ลงตัวไม่เจอสไตล์การเล่นก็ไม่ชัด ผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงก็ยังไม่เห็น ส่วนชาติอื่นเขามีหมดแล้วนะครับ แต่อังกฤษยังงมโข่งอยู่เลยยังมืดบอดมืดสนิทอยู่เลยครับแล้วอังกฤษเคยมีช่วงเกมการแข่งขันในช่วงประมาณสักนัดที่สองเนี่ยตกหล่นลงมาเต็งสามด้วย ก่อนทัวร์นาเมนต์เริ่มขึ้นเต็งหนึ่งจริงแต่พอเล่นไปอยู่เต็งสามแต่ในวันนี้พวกเขาคือเต็งหนึ่ง นั่นเป็นเพราะว่าอังกฤษ จบแชมป์กลุ่มและอยู่ใน bracket หรือว่า quarter ที่ไม่แข็ง อยู่สายล่างที่สามารถที่จะกรุยทางพาตัวเองไปอยู่ในนัดชิงได้ และรวมไปถึงสื่ออังกฤษเองก็งงงกับเกเรธ เซาธ์เกต ว่าเฮ้ย คุณสับขาหลอกพวกเราหรือเปล่า เพราะว่าอะไรนี่ขนาดคุณยังเล่นไม่ได้เต็มที่ขนาดคุณยังออกแรงเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดคุณยังไม่ได้เจอทีมที่ลงตัวทีมที่สมบูรณ์แบบ line up ตัวจริงที่มันใช่ที่สุดคุณยัง พาทีมจบเป็นแชมป์กลุ่มได้ คุณยังไร้พ่ายคุณยังรักษา clean sheet ได้ถึงสองเกม แล้วคุณจับมาเจอสโลวาเกีย นี่คุณ ตั้งใจใช่ไหมเนี่ยหรืออย่างไรนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีมุมหนึ่งที่แบบเฮ้ยสโลวาเกียก็ไม่ได้เป็นขี้หมูขี้หมานะและก่อนหน้านี้เนี่ย อังกฤษเคยล้มหัวขมำในรายการเมเจอร์มาแล้วทั้งที่เจอกับชาติที่มันอ่อนชั้นกว่าด้อยกว่า คุณภาพต่ำกว่าจำกันได้ไหมครับไอซ์แลนด์ไงโอ้โหทีมอังกฤษตกรอบซะงั้นครั้งนี้สโลวาเกียอาจจะทำได้ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในมุมของร้านผู้ถูกกฎหมายยังคงมองให้อังกฤษเนี่ยเป็นเต็งหนึ่ง เพราะในแง่ของโอกาสของพวกเขาและความน่าจะเป็น แม้ผลงานรอบแรกถือว่าห่วยแตกแต่พวกเขาสามารถหลบสายหนักๆแล้วในโซนล่าง อังกฤษมี FIFA Ranking ที่เหนือกว่าทุกทีมครับทุกชาติ ก็เลยทำให้อังกฤษถูกยกขึ้นไปเป็นเต็งหนึ่งเห็นด้วยไหมครับ ส่วนชาติอื่นๆล่ะครับ ชาติอื่นๆที่เป็นเต็งต่อจากอังกฤษก็คือกระทิงดุสเปนครับ สเปนเต็งสองเต็งสามคือชาติเจ้าภาพเยอรมัน เต็งสี่คือฝรั่งเศสของท่านประธานเป้ เต็งห้าคือโปรตุเกสนะครับ หลุดจากนั้นก็จะเป็นเนเธอร์แลนด์อิตาลี ออสเตรียของลุงราฟเบลเยียม มีอัตราต่อรองที่โอ้โหไกลสุดกูเลยเพราะพวกเขาต้องเจอฝรั่งเศส แต่ฝรั่งเศสระวังนะครับ พี่ตู้เย็นโรเมลูลูกากูอาจจะแผงฤทธิ์ในรอบนี้ก็ได้นะครับทีนี้มาดูประเด็นที่สามครับ มาเมื่อที่สอได้ลุ้นเข้ารอบลึกๆผมขอเลือก ออสเตรีย ออสเตรียของลุงราฟ หรือว่ารุงรังที่ในวันนี้ไม่ใช่รุงรังนกนะฮะแต่เป็นรังนิกในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้โอ้โหโชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจสุดๆเลย ในรอบแรกๆเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแบบเต็มเกมเท่าไหร่หรอกครับเพราะมีเกมอื่นที่ต้องดู แต่พอวันที่ออสเตรียเจอกับเนเธอร์แลนด์ผมได้ดูออสเตรียแบบเต็มๆคืออยากดูไง อยากดูการทำงานแนวทางสไตล์วิธีการเล่นอะไรต่างๆของออสเตรียในยุคของรุงราฟรังนิก ผลปรากฏว่าประทับใจมาก ราฟรังนิกทำออสเตรียให้ เป็นฟุตบอลที่ดี มีทีมที่ดีเต็มไปด้วยทีมเวิร์กเต็มไปด้วยความมีวินัยและ แบบแผนที่มันชัดเจนสุดๆเลยครับ ฟุตบอลของรังนิกเนี่ยมันเชื่อมโยงระหว่างบุนเดสลีกาเยอรมัน ระหว่าง ซาลซ์บวกระหว่างไลป์ซิก ตัวนักเตะเนี่ย จริงๆก็มีสตาร์ไม่เยอะนะครับ ขนาดดาวิดอาราบาไม่ได้เล่นในทัวร์นาเมนต์นี้เพราะว่าเจ็บ ยังมีมาโกอานาโตวิช มาเซลซาบิเซอร์แต่ถ้ามองถึงภาพรวมแล้วสตาร์น้อยมากนะครับ แต่กลายเป็นว่าออสเตรียในยุคของลุงรังเนี่ย เป็นทีมเป็นชาติที่แบบ มีส่วนผสมที่ลงตัวมากเคมีตรงกันมากๆระหว่างเจ้านายกับลูกน้อง แล้วทีมชุดนี้สามารถเล่นฟุตบอลในแบบฉบับที่ราฟรังนิกต้องการ ได้ดีสุดๆครับ มีกลิ่นของ Gegenpressing หรือ pressing จากแดนบนครับ เล่นเกมรับก็ดันสูง high line เล่นด้วยความเข้มข้นเล่นด้วยความดุดันเล่นด้วยความเกรี้ยวกราด วันนั้นนี่แบบนักเตะเนเธอร์แลนด์ แทบจะไปกันไม่เป็นครับโดนบีบตลอดเวลาโดน pressing แทบจะทุกจังหวะพอเสียบอลแล้วก็ต้องมารับมือกับเกม counter attack ของผู้เล่นของออสเตรีย จากที่ออสเตรียกำลังขาลงแต่ราฟรังนิกสามารถกู้ชื่อเรียกศรัทธาฟุตบอลออสเตรียได้ อย่างดีเยี่ยมครับ และนี่ครับคือมาเมื่อที่สองได้ลุ้นเข้ารอบลึกๆในใจผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่านะทีนี้มาดูประเด็นที่สี่นะครับทีมจอมเซอร์ไพรส์ ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับไม่ใช่ชาติไหนเลยครับนั่นคือจอร์เจีย จอร์เจียของวิลลี่ไซโยครับเข้ามาเล่นในยูโรครั้งนี้เป็นหนแรกในประวัติศาสตร์ของชาติพวกเขาเลยนะฮะ จริงๆจอร์เจียนี่ถือว่าเป็นทีมระดับล่างๆพวกเขาเข้ามาในยูโรครั้งนี้เนี่ย FIFA Ranking อยู่ที่เจ็ดสิบสี่ถือว่าต่ำที่สุดครับ แล้วถ้าหากว่า ไม่มีในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกก็จะไม่มีจอร์เจียในวันนี้ครับ เพราะว่าผลงานแย่มากในรอบคัดเลือกยูโรนะ จบรองบ๊วยของกลุ่มชนะแค่สองนัดไปกลับกับทางด้านของไซปรัส แต่ที่มาเล่นในยูโรรอบสุดท้ายครั้งนี้เนี่ย ด้วยการผ่านเส้นทางสายเพลย์ออฟเนชั่นลีกกลุ่ม C ครับซึ่งเป็นกลุ่มที่อ่อนที่สุด จอร์เจียนี่ปราบลักเซมเบิร์กมารอบรองครับ แล้วก็มายิงจุดโทษพิชิตกรีซเข้ามาสู่ในรอบสุดท้ายยูโรครั้งนี้ ไอตอนแรกเนี่ยทุกคนคิดเหมือนกันครับว่า เป็นทีมแจกแต้มแน่ เป็นทีมบ๊วยของกลุ่มแน่ แต่ไม่ใช่ครับขอโทษฮะจอร์เจียสู้ ทุกชาติได้แบบเต็มที่ที่สุด สู้ตายถวายหัวทุกเกมครับ แล้วมา ชนะแบบถูกที่ถูกเวลาในเกมสุดท้ายนะครับชนะโปรตุเกสทีมแชมป์ euro สองพันสิบหก ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แล้วจอร์เจียก็ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก สุดท้าย เจอกับสเปน ทีนี้มาดูประเด็นสุดท้ายครับ ความน่าจะเป็น ไปดูสายบนก่อนครับเมื่อมองจากการประกบคู่ในรอบ สิบหก สุดท้าย สายบนเนี่ยน่าจะเห็นได้ชัดนะครับว่า ชาติไหน จะได้เข้าสู่ในรอบ แปด ทีม สเปนจอร์เจียโอ้โหสเปนเล่นแบบไม่ต้องครองบอลเยอะ แต่มีหมัดหนักหมัดน็อกน็อกคู่แข่งเจอกับจอร์เจียโอเคมีลูกฮึดลูกสู้ลูกแบบไม่มีอะไรจะเสียวิ่งเต็มที่วิ่งพล่านไปทั่วสนามแต่ถ้าดูจากความคมความชัดเนี่ยสเปนดูเหนือกว่าครับคุณภาพความสามารถเฉพาะตัวสเปนดูดีมากๆสเปนไม่น่าพลาดครับน่าจะผ่านด่านจอร์เจียจอร์เจีย ยุติในรอบนี้แค่นั้น ส่วนเยอรมันกับเดนมาร์กครับแน่นอนเยอรมัน ต้องระวังในเรื่องของ การถูกโจมตีกับตำแหน่งและก็บทบาทของโทนี่โครส แล้ว ต้องหวังไว้ว่าอิลคายกุนโดกันยังคง top form ฟลอเรียนเวิร์สกับ มูเซล่าก็ยังคง top form เช่นกันนะครับส่วนเดนมาร์กเนี่ยปัญหาของพวกเขาอยู่ที่การจบสกอร์การจบสกอร์ค่อนข้างฝืดครับดังนั้นผมมองว่าเยอรมันน่าจะบดเอาชนะเดนมาร์กได้แบบ สนุกแล้วก็สะใจ เข้ารอบไปเจอกับทางฝั่งของสเปน ทีนี้มาดูโปรตุเกสครับ โปรตุเกสกับสโลวีเนีย โปรตุเกสไม่น่าพลาดครับพวกเขามีของให้เล่นเยอะแต่ว่าต้องจัดให้มันลงตัวให้มันสมดุลแล้วก็ต้องมีทีมเวิร์กมากกว่านี้อย่าต่างคนต่างเล่นครับ แล้วก็ถ้า ไม่ยิงทิ้งยิงขว้างกันเองเชื่อว่าโปรตุเกสผ่านได้แบบสบายๆฝรั่งเศสกับเบลเยียมครับ มันเป็นสองชาติใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าโอ้โห บอกเลยว่าเบลเยียมชั่วโมงนี้ ถอยหลังครับ เควิน เดอบรอยน์แต่ละเกมเหนื่อยมากแล้วพี่ตู้ลูกากูนี่แบบโอ้โหยิงทิ้งยิงขว้างอะไรก็ไม่รู้ฝรั่งเศสอาจจะอยู่ที่การลงล็อกของผู้เล่นแนวรุกแต่ผมเชื่อว่าในรอบน็อกเอาท์พวกเขามาฝรั่งเศสจะทำได้ฝ่าด่านเบลเยียมได้แล้วก็จะไปเจอกับทางฝอยทองโปรตุเกสนะครับทีนี้มาดูสายล่าง สายล่างโรมาเนียกับเนเธอร์แลนด์นี่อาจจะเป็นคู่หนึ่งที่พลิกล็อกได้ครับเพราะว่าเนเธอร์แลนด์เองก็มีความเปราะบางในเหมือนกันพวกเขายังขาดความแน่นอนขาดความมั่นคงโรมาเนียถ้าสู้ดีๆบางทีอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ก็ได้ ออสเตรียกับตุรกีครับ ออสเตรียเนี่ยถ้าเล่นได้เหมือนกับเกมเนเธอร์แลนด์และในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับผมมองว่าออสเตรียของลุงราฟรังนิกจะบดขยี้ฝ่าด่านตุรกี ได้สำเร็จนะครับ ส่วนอังกฤษ กับสโลวาเกีย อังกฤษนี่ก็แบบต้องลุ้นกันเกมต่อเกมลุ้นกันนัดต่อนัดก็ไม่รู้ว่า ฟิลโฟเดนจะกลับมาได้ไหมรวมถึงแฮร์รี่เคนเนี่ยจะสามารถยิงประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำจูดเบลลิงแฮมเอายังไงนะครับและกองกลางจะใช้ใครคอบบี้เมนูไหมหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นใคร บูโยซาก้าหรือจะเอาโคพาเมอร์คือตอนนี้ ยังคงไม่ ทราบดีว่าเดี๋ยวสเกตจะ เลือกเดินในแบบไหนแต่ถึงอย่างไรครับ กัดฟันเชียร์อังกฤษ ผมเชื่อว่าพวกเขาทำได้แต่อาจจะแบบหืดจับคอในขณะที่คู่สุดท้ายอิตาลีกับสวิตเซอร์แลนด์อันนี้เหนื่อยครับอิตาลีของผมนี่บอกว่าเหนื่อยทุกเกม ต้องดูว่าความเด็ดขาดในช่วงสุดท้ายจะเป็นยังไงเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์เองก็ไม่หมู่ครับเรียกได้ว่าสายล่างเนี่ยจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ถ้าเทียบกับสายบนแต่ก็ยังเชื่อว่าน่าจะมีจอมเซอร์ไพรส์ผ่านเข้ามาในรอบนี้ อาจจะเป็นโรมาเนียก็ได้ หรืออาจจะเป็นสโลวาเกียก็ได้อังกฤษตกรอบเป็นไปได้ทั้งหมดครับเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ support ช่องทางการไปอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ